เป็นขนมปังนะ แล้วก็กับชีส อันนี้เป็นมื้อเที่ยง มื้อเย็นไม่รู้ มึงเหือดู ร้อนมาก พอแซ่บแล้ว แมวไปใส่มาสั่นแมว แมวนอนอยู่บนบ้านนะเท็ดดี้ ไปไอ้นี่มาอีกแล้ว อืม ไปทำศึกมาอีกแล้วทุกคน ไอ้เท็ดดี้แมวป่วงเนี่ย สุดยอดมาก ได้แผลมาอีกแล้ว แผลตรงตรงที่เดิมน่ะวางขา แต่ว่ารอบนี้เล็บเล็บไม่หลุด รอบนี้เล็บไม่หลุดนะ ไอ้เท็ดดี้เนี่ย ก็ยังไปได้อยู่ เล็บยังอยู่ดี แต่ว่าไอ้ตรงง่ามง่ามนิ้วเนี่ย ไปเลยนะคะ วันนี้แดง ได้แผลกลับมานะ ท่านจอมยุทธ ท่านจอมยุทธนี่คือไม่รู้ว่าไปกระโดดก้าวพลาดตรงไหนหรือว่าไปไฟกับใครมานะคะ ได้แผลมาอีกแล้ว เมื่อวานเมื่อวันก่อนนี้ได้แผลตรงหน้ามาใช่ไหมไอ้ข่วนตรงเนี้ย ตรงตา วันนี้ได้มาอีกแผลนะ ตรงง่ามนิ้วเท้านะ มาร้องเหย่งเหย่งอ้อนตั้งแต่เช้า แล้วก็ว่ามันเป็นอะไรวะ เหมือนมันไม่ค่อยจอยสักเท่าไหร่ มันก็มากัดมาง่ำมาง่ำง่ำง่ำมือนะ เหมือนมันโมโหอะไรมานะ ก็บอกว่าเท็ดดี้แม่เจ็บมันไม่กัดแม่แรงจัง มันก็ไม่พูด ทำหน้าแบบว่าทะเลน <laughs> เออ แล้วทีเนี้ยพอเล่นหยอกไปหยอกมาใช่ไหม ไปเช็คดูขาอีกที โอ้โห เลือดนี่แดงหมดเลยก็ว่าอยู่ทำไมมันอ้อนแปลกๆอ๋อ Patrick Hi, respect to you always, thank you so much. Yes, that's everyone. Please respect for me. <laughs> Enjoy with me everyone. ขอบตาดำบ่นั่นแน่นอนตี <laughs> เออ มันดำ มันดำของมันเองละอะไร ขอบตามันดำเอง เฮ้ย มันเห็นชัดปะนะเลยว่าขอบตา นอนน้อยแต่นอนนะ จริงๆมันก็ไม่ได้ดำขนาดอยู่ในจอนะทุกคน อยู่ในจอนี่แบบ อือหือ มันมันอย่าเกินพะนะ Watching from New Zealand, well, that's so nice. Thank you so much. Welcome to my channel, please. <laughs> Please subscribe and support me everyone. แมวกัดติดเชื้อนะว่าแต่มันไม่ได้กัดเข้าเนื้อนะ มันหยอกนะพี่ มันหยอกนะแม่หยอกแรงไปนิดนึงว่าคนคนคนควร น้องปุ้ยไปสักลายแมนบอวะสัน สักลายตรงไหนนี่มีแต่ตรงแมวนี่นะ มีมีตรงนี้สักนานแล้วไงยังลงคลิปให้ดูอยู่ สวัสดีค่ะพี่เดอะอูดนะคะ เอ่อ thanks for having me อ๋อ ขอบคุณที่มีฉันเหรอ <laughs> Yeah, you respect me, I will respect you too. น้ำตก น้ำ น้ำตกสวย น้ำตกรวย <laughs> อะไรพี่ตา แพทริกใช่ไหมอืม น้ำตกรวย มาจากไหนไม่รู้นะ แต่ถ้า respect มาก็ respect กลับนะคะ สวยใช่ไหมขอบคุณค่ะ เขาลงคลิปด้วยเหรอพี่ตา เดี๋ยวไปตามไปดู คลิปสั้นน้ำตกใช่ไหม กินอ่างเลยเด้อฝน จะบาสิเบิดบอเอาได้ว่าบ่เกิน จักว่าบ่เกินบ่ได้บ่ ว่าบ่น่าเบิดอะ กินซะก่อนน้องแล้วเห็นชัดว่าขอบตาดำ โอ้ยคนนี้ก็คนเนาะ ทำงานดึกดื่นเที่ยงคืน เมื่อคืนก็ตีสองอะ ตื่นเจ็ดโมง